สวัสดีครับ โพธิ์ศิริฟาร์มครับผม สวัสดีช่วงเลิกงานนะครับ หลายผู้หลายคนอาจสิไปเฮ็ดหน้าที่ต่อนะครับ หลังเลิกงานนะครับ ส่วนผมนะครับ เลิกงานแล้วนะครับ มาตัดหญ้าให้งัวนะครับผม นี่ครับ แปลงหญ้า แปลงนี้นะครับ ประมาณ 1 ไร่นะครับ ไร่นิดๆ ตัดได้เป็นอาทิตย์แล้วครับ ตัดได้ประมาณ 1 อาทิตย์แล้วนี่ ม้วนเขียวๆ เนี่ยคือม้วนตัดก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะสิพาลงไปเบิ่งเนาะครับเนาะ ก่อนสิไปเบิ่งนะครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งคอกนะครับ เบิ่งคอกเหมือนเดิมนะครับผม เบิ่งงัวว่ากินน้ำกินในแล้วบ่ จั่งซี้นะครับ คอกก็คือเก่าครับ คอกบ้านๆ คือเก่านะครับผม ตัวนี้ก็เป็นขี้งัวนะครับ ตัวนี้เพิ่นออเดอร์มานะครับ 100 กระสอบนะครับ ขี้แห้งนะครับ แห้งดีนะครับ นะครับ ให้เบิ่งคอกนะครับ คอกสะอาดครับ คอกแห้งดีนะครับ สะอาดดีนะครับ คอกก็เป็นคือเก่านะครับ คอกไม้ คอกบ้านๆ นะครับผม นะครับ ฟางนะครับ อยู่คอกฟางคอกนี่ก็เหลืออยู่ประมาณ 500-600 นี่แหละครับ บ่หลายครับ บ่หลาย ตัวนี้ก็อยู่ในออเดอร์ที่สั่งนะครับ 100 กระสอบนี่ กระสอบเต็มๆ แบบนี้นะครับผม 40 บาทนะครับผม ย่างไปนะครับ พอมีทุนมีหยังเฮาก็ปรับปรุงแต่งคอกไปเรื่อยๆ นะครับผม นี่ แปลงหญ้าแปลงปล่อยนะครับผม ปล่อย บ่ค่อยได้เปิดน้ำใส่นะครับ ก็เปิดใส่นะครับ บางมื้อก็ใส่อีกหม่องหนึ่ง บางมื้อก็ใส่อีกหม่องหนึ่งนะครับผม เป็นเทปน้ำพุ่งนะครับ ขนาด 1 นิ้ว ห้าฮูนะครับ กะพุ่งอยู่นะครับ พุ่งดีอยู่ ก็ถือว่าบ่ต้องมาย้ายดูนะครับ เปิดเทื่อละ 1 ชั่วโมงหรือครึ่งชั่วโมงนะครับผม นะ เลี้ยงไว้นะครับ เลี้ยงไว้ พุ้น สุดพุ้นครับ ม้วนถืกน้ำ ม้วนเขียวๆ นี่คือม้วนถืกน้ำนะครับผม ม้วนบ่ทันเขียวก็คือบ่ทันได้ถืกน้ำนะครับ ปิดหัวไว้ก่อนครับ กล้องก็สิสั่นๆ แหน่จักหน่อยนะครับ อันนี้เป็นคอกเหล็กนะครับ คอกตัวนี้เอาควายมาไว้อยู่ครับตอนนี้ ขี้ควายก็แห้งๆ นะครับนี่ มีแต่ขี้ควายนะครับ บ่ได้มีขี้งัวผสมเลยนะครับ ตอนนี้สิเอาไปใส่นานะครับ นี่ คอกกะถือว่ายังพอใช้ได้อีกอยู่นะครับ ไป เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งแปลงหญ้ากันเลยครับ ตอนนี้อัปเดตนะครับ วัวกะ 20 โตนะครับ ควายอีกแปดนะครับ ถามว่าหลายคนอาจสิสงสัยนะครับ ว่าเลี้ยงจั่งใดนะครับ ผมกะเลิกงานมากะตัดหญ้าจั่งซี้นะครับ ตัดหญ้าให้งัว กลางเว็นกะเอาออกล่ามเป็นชุดไป มื้อนี้ชุดนี้ออก มื้ออื่นชุดนี้ออกนะครับผม ครับ กะปลูกหญ้าไว้นำนะครับผม นี่ งัวนี่ตัดได้ 1 อาทิตย์เด้ กำลังเขียวครับ ผมสิให้เบิ่งใกล้ๆ จักหน่อย นี่ ม้วนนี่เห็นบ่ครับ สังเกตนะครับ ตัดได้บ่ถึงอาทิตย์ก็สิแตกยอดขึ้นมาแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวพาไปเบิ่งหม่องที่ว่าบ่ทันได้ตัดนะครับ ก็สิไล่ตัดทุกมื้อนะครับ ตัดตัวละหอบตัวละเข่งไปนะครับผม เฉลี่ยก็เข่งละ 10 กว่าโลนะครับ นี่ หากก็ให้กินฟางนะครับ ก็ถือว่าหนา หนาเติบนะครับ หนาแบบหนาเลยแหละครับ ใส่ขี้ไก่ 50 กระสอบนะครับ แล้วก็ปุ๋ยยูเรียนะครับ สูตร 40-0-0-0 บ่ครับ นะครับ ยูเรียตรากระต่าย ใส่เข้าไปเลยครับ มันก็สิเขียวๆ งามๆ แบบนี้แหละครับ ตัดให้งัวกะ ตัดนิดเดียวกะได้แล้วครับ ตัดนิดเดียวกะเต็มรถ สองรถนะครับผม กับบรรยากาศ 5 โมงแลงสิ 6 โมงนะครับ กะประมาณนี้นะครับ แต่ว่าอันนี้ยังอยู่สูงๆ อยู่นะครับ กะเลิกงานมากะมาตัดหญ้าครับผม นี่ครับ กะเป็นชีวิตประจำวันนะครับ เฮากะเฮ็ดทุกมื้อนะครับ คันบ่ตัดกะบ่ได้กินนะครับ งัวกะได้กินแต่ฟางนะครับ แล้วกะกินหญ้าเล็มมาจากท่งจากท่านะครับผม พู้นครับ ควายอยู่พู้น ควายซูมไปครับ ซูมไป โอ้ย อยู่ลุ่มพู้นครับ ว่ามันพากันเล่นหอยแล้วบ่นะ พู้นครับ ตัวนี้เป็นหญ้าในนะครับผม หญ้าในกะถือว่าตอบโจทย์นะครับ สำหรับผู้เลี้ยงงัวนะครับ รอบตัดไวนะครับ ความหนากะหนานะครับ หญ้าโปรตีนกะสูงนำนะครับผม น้ำท่วมกะบ่ตาย แล้งกะบ่ตายนะครับ แค่บ่ได้ตัดซื่อๆ นะครับ คันแล้งนะครับ มันบ่ได้ตัดนะครับผม นี่นะครับ อยู่ฟาร์มมันกับบรรยากาศประมาณนี้นะครับ มีฮั้วรอบขอบชิดนะครับ ของแปลงหญ้านะครับ ให้ฮู้จักขอบเขตนะครับ เวลาเฮาปล่อยงัวมามันก็บ่ได้เข้ามานี่นะครับ ถามว่าเป็นหยังคือบ่ปล่อยให้กินเลยนะครับ ก็คือคันปล่อยให้กิน มันก็กินพอส่ำหนึ่งนะครับ กินพออิ่ม แล้วที่เหลือมันก็ย่ำครับ ย่ำ ย่ำ แล้วก็เฮ็ดให้หญ้าแบบฟกช้ำบ่เขาเอิ้นนั่นล่ะครับ มันก็เลยบ่ปล่อยเข้ามา ตัดให้กินดีกว่านะครับผม พอตัดให้กินแล้วมันก็สิยาวไวนะครับ แล้วก็ได้กินแบบทั่วถึงนะครับ เอาไปใส่ฮางนี่คือกินเกลี้ยงนะครับผม บ่ฮู้ว่าอยู่ฟาร์มอื่นเป็นแนวนี้บ่นะครับ ผมสังเกตนะครับ มันเป็นจั่งซี้นะครับผม เฮากะสังเกตแล้วกะเรียนรู้ไปนำนะครับ บ่แม่นว่าเฮาเลี้ยงแล้วกะ คันว่าเอาไปล่ามกะคือล่ามอยู่หั่นล่ะ จักกินอิหยังนะครับ จักได้กินบ่นะครับ บ่แม่นกินขี้ดินขี้ดอนไปนะครับผม งัวนะครับ สิ่งสำคัญคือการกิน การอยู่ การพักผ่อนนะครับ ทุกอย่างมันก็สิสมบูรณ์เองนะครับผม ถามว่าแต่ก่อนนะครับ เป็นหยังผู้เฒ่านะครับ เพิ่นคือเลี้ยงได้นะครับ งัวอ้วนงัวพีนะครับ ก็คือสมัยแต่ก่อนนะครับ คนเลี้ยงงัวบ่หลายนะครับผม ในความคิดผมนะครับ คนเลี้ยงบ่หลายแล้วก็หญ้าก็หลายนะครับ แล้วก็เพิ่นบ่ค่อยใช้ว่านใช้ยานะครับ ฆ่ายงฆ่าหญ้าจั่งซี้ สมัยแต่ก่อนนะครับ เพิ่นบ่ค่อยใช้นะครับ กะหญ้าก็งามนะครับ แต่ซุมื้อนี้นะครับ หญ้านำนานะครับ มันกะบ่ค่อยมีนะครับ บวกกับโลกร้อนนำบ่จักครับ กะเป็นคลิปนะครับ มาทักทายนะครับ FC ยามมื้อแลงนะครับ หลังเลิกงานนะครับ หลายผู้หลายคนอาจสิไปเฮ็ดอิหยังต่างๆ นะครับ ของเจ้าของนะครับ ธุระนะครับ ของผมนะครับ เลิกงานแล้วก็ต่อมาเลยก็คือต้องตัดหญ้านะครับผม กะถามว่าท้อกับราคางัวตอนนี้บ่นะครับ กะบ่นะครับผม เพราะว่าหนึ่งเลยเฮาเลี้ยงแบบประหยัดต้นทุนนะครับ ประหยัดต้นทุน ประหยัดต้นทุนในที่นี้ก็คือ เลี้ยงแบบให้หญ้าให้ฟางนะครับ ถามว่ามีต้นทุนบ่นะครับ มีนะครับ แต่ต้นทุนเฮากะบ่ได้สูงนะครับ บ่ได้ซื้อหัวอาหารแบบกินซุมื้อนะครับ ให้มีแน่ โตให้นม โตเลี้ยงลูกนะครับ ให้มีแน่นะครับผม เสริมๆ กันไปนะครับ บ่ว่าสิเป็นแร่ธาตุนะครับ ยาถ่ายพยอกพยาธินะครับ บ่ว่าสิเป็นการผสมเทียม หรือหลายๆ อย่างนะครับ ที่เกี่ยวกับสุขภาพงัวนะครับ เฮากะพยายามเอาใจใส่จักหน่อยนะครับผม เพื่อหยังครับ เพื่อให้มันได้ผลผลิตนะครับ ก็คือเป้าหมายก็คือได้ผลผลิตนะครับ แล้วก็สุดท้ายแล้วก็ต้องขายนะครับ เพราะว่าการเลี้ยงนะครับ เป็นสัตว์ที่ ว่าง่ายๆ คือเป็นสัตว์บริโภคนะครับ เป็นสัตว์บริโภคก็คือเฮาเลี้ยงนะครับ เลี้ยงก็ต้องขายนะครับ บ่ว่าสิเป็นขายแม่พันธุ์ ขายเนื้อนะครับ ขายแม่ลูกนะครับ ขายทุกอย่างนะครับ ขายตัวไม่พอ ขายขี้ได้พร้อมนะครับ การเลี้ยงวัวนะครับ ผู้ใดมีงานประจำกะสู้ๆ นะครับ สู้กับงานประจำแล้วก็ต้องมาสู้กับงานบ่ประจำด้วยครับ งานตัดหญ้านะครับผม งานประจำเฮากะเฮ็ดนะครับ ตัวนี้เป็นงานไม่ประจำนะครับนี่ เป็นกิจกรรมยามเย็นนะครับ คลิปนี้อาจสิบ่ค่อยมีสาระนะครับ แต่ก็แบบมาทักทายนะครับ คิดฮอดนะครับ คิดฮอดหลาย ช่วงหนึ่งบ่ค่อยว่างนะครับ ช่วงที่ผ่านมาบ่ค่อยว่างนะครับ คิดฮอดหลายครับ อยากเฮ็ดคลิปแฮงนะครับ ผู้ใดมาเบิ่งคลิปนี้นะครับ ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม แล้วก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ อยากให้เฮ็ดคลิปหรือว่าอยากให้เฮ็ดอิหยังเกี่ยวกับฟาร์มนะครับ ผมก็ พอแบบไปศึกษามาแล้วก็เอามาเว้าสู่ฟังนะครับ จากประสบการณ์แหน่ จากผู้กูรูผู้ที่ฮู้แหน่นะครับ ก็สอบถามเพิ่นเอา แล้วก็เอามาเฮ็ดคลิปสู่พี่สู่น้องได้รับชมรับฟังนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ในการเฮ็ดฟาร์มต่อๆ ไปนะครับผม หญ้าในครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ กะให้ฝากให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับ ก็เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม